จากพ่อกับแม่ สุขสันต์วันเกิดสุดที่รัก pepe อายุครบ1 ปีจากพ่อกับแม่ เจ๊เขียนว่าอย่างนี้เราเขียนว่าอย่างนี้
เป่าได้ลูกเป่าบ่นั่น
อ่ะ สมาชิกครบ
เย้ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอ่ะที่ซ้อมมาร้องเลยร้องกันนะเจี๊ยบ
หนึ่งสองสามโอเค
ตบมือตบมือตบมือ
เจอแล้วคร
ปรบัมือ
บ
ตบมือตบมือ้
เย
สิเล่นได้บ่
อันนี้ของแม่ของพ่อ
Happy ของ
แล้วก็รถคันเหลืองลูกอ่ะแตะ
ทำรับ แต่รับของ
แตะแตะนี
แต่ละของ
แต่รับของ
่ เออ
แต่รับของแต่รับของ
1 ปีแล้วลูกเนาะ
แล้วก็มีรถเหลืองหนึ่งคัน
มีรถเหลืองอีกหนึ่งคันอันนี้เค้กลูก
โอ้ย
อ่านว่า Happy birthday
อุ้ย เดียเลสเปเป้
dearest Pepe one year Mom and
เอา
ให้บายเนี่ยให้บาย
Dad.